วิธี ที่การประกอบคอนโด เขาเรียกคอนโดแมวหรือบอลลูแมวก็ได้นะ ซื้อเป็นของเล่น นะ ประกอบไม่ยากนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ไอ้นะ มันจะมีไม้กระดานอยู่ มันจะมีไม้อยู่สามชิ้นเนี่ย ถ้าเรารู้วิธีการประกอบ มันก็ง่ายมากเลย ไอ้ลูกกลมๆเนี่ย เอาวางไว้ตรงนี้ ตัวนี้ก็ ตัวเล็กนี่วางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้วางไว้อย่างนี้ ต่อมาก็เอาตัวเนี่ย วางขึ้นไปข้างบน นะคะ วางขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวออกก่อน คนสงสัยไว้ตัวนี้เอาไว้ทำไม อันนี้เอาไว้ ไว้หมุนนะ เหมือนกับไขควงนะ เนี่ยแหละ งงตรงนี้แหละ ตอนแรกนะไม่เป็นนะคะ ก็เอามาวางเนี่ย ให้มันตรงกับรูเนี่ย รูน็อตเนี่ยนะคะ ตรงกับรูน็อต แต่แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้นะ เนี่ยหมุนเข้าไป ให้มันตรงกับรูตรงเนี้ย ให้มันตรงกันเนี่ยนะ ดูสิประกอบมาแล้วก็จะนอนไหม เดี๋ยวก็มองนะ ตั้งใจมองมากเลย นะ อันนี้ก็มาสำรวจแหละ ทำอะไร อันนี้ก็นอนแล้วเนี่ย ใช่ผิดประเภทแล้วเนี่ย เขาไม่ได้มาให้ไว้นอน เนี่ย นะ ต่อมาก็หมุนให้แน่นเลย หมุนให้มันตรงรูนะคะ ตัวนี้ก็หมุน หมุนเข้าไป หมุนให้แน่นเลย เด็กตัวนี้มีไว้ หมุนเข้าไปให้แน่นเลย หมุนไปเรื่อยๆ จนสุด จนเขาขยับไม่ได้นั่นแหละ หมุนเข้าไปนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบเนี้ย แข็งแรงเนี่ยก็จะดูว่าเห็นน็อต น็อตก็จะทะลุอย่างเงี้ย คว่ำลง ถ้ามันไม่หลุดก็แสดงว่าแข็งแรง น็อตจะโผล่มาตรงนี้นะคะ โผล่ตรงนี้ ส่วนในลูกกลมๆที่เราเห็นน่ะ ก็ว่าให้เขาเล่น เขาก็จะมาเขี่ยเล่นเนี่ย เขาก็จะเขี่ยเล่นข้างล่างนะ ประกอบไม่ยากนะคะ ลองดูนะ ถ้าเกิดใครซื้อมาแบบเนี้ย มาให้เขานอน ดูสิเขาจะนอนกันไหม อ่ะ ลองเข้าไปดิ อ่ะ นอนดิ บีเบอร์ บีเบอร์เข้าไปหน่อย นอนเป็นไหมลูก รู้ไหมคืออะไร ฮะ อ่ะ ไปนอนสิ เข้าไป งง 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 อืม เล่นข้างล่างก่อน เขาเล่นข้างล่างก่อน มันมี มันมีตัวเล่นข้างล่าง อืม เออ เอาลองดูสิ กำลังงง มันคืออะไร ใช้ทำอะไร ก็เป็นการประกอบของเล่นแมว <laughs> ไว้ให้เขานอนข้างในเนี่ย ดูซิว่าเขาจะนอนหรือเปล่านะคะ น่าจะนอนอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้ผิดประเภทอยู่นี่เนี่ย เขามาไว้ฝนเล็บแต่นอนกันเฉยเลยเนี่ย โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ